ก็สวัสดีครับ นี่นะครับ นี่ครับผม น้องๆ นักศึกษานะครับ ทักมานะครับ อยู่นะครับ มหาวิทยาลัยนะครับ ครับ เขาก็เล่าเรียนนะครับ เป็นอนาคตของประเทศชาติเฮาครับ ครับผม ผมก็แพ็คซีลนะครับ ส่งไปนะครับ ตามออเดอร์ครับ ตามออเดอร์ครับ ครับผม บ่รู้ว่าเขาสิเรียนไปเป็นหมอพยาบาลหรือเป็นตำรวจก็บ่ฮู้นะครับ แต่ว่าเขาสั่งมาครับ ครับผม ผมก็บริการนะครับ นี่นะครับ ขนาดนะครับ ครึ่งกิโลกรัมนะครับ 200 บาทนะครับ ผู้ใดสนใจก็สั่งได้นะครับผม นี่ครับผม
ให้มันขึ้นที่เลข 3 แล้วก็ต้องดู
ครับผม ส่งฟรีครับ ส่งฟรี ให้มันขึ้น 3 บอกเลย ครับผม ก็มีบริการนะครับผม จะใกล้จะไกลนะครับ สะดวกรวดเร็วนะครับ อันนี้มีไว้สำหรับนะครับ คนที่เก่งๆ นะครับ บุคลากรเก่งๆ เขาบ่มีเวลามาเฮ็ดเองดอกครับ แนวจังซี่ครับผม นี่ครับผม นี่ครับ ต้องให้มีคนเก่งหลายๆ นะครับ ประเทศชาติเฮานะครับ จะได้เจริญรุ่งเรืองนะครับ นี่ครับผม นี่ครับผม เป็นนักกีฬาก็ดีนะครับ เป็นนักวิทยาศาสตร์ก็ดีนะครับ เป็นนักอันอิหยังล่ะ วิศวกรนะครับ โยธานะครับ ก็ดี หลายอย่างหลายแนวครับ คนไทยเฮาเก่งหลายครับ นะครับผม ครับผม พ่อแม่พี่น้อง เนี่ย เบิ่งนะครับ เบิ่งนะครับ เกรด A คุณภาพนะครับผม นี่ครับ บ่ได้บอกผ่านนะครับ บ่ได้บอกผ่าน จะเป็นนักกีฬาก็ดีนะครับ นักกอล์ฟนักฟุตบอล นักวอลเลย์บอลนะครับ ทีมชาตินะครับเฮานะ ก็ เส้นค่ายครับผู้ใดสนใจนะครับ สามารถนะครับ สอบถามได้ครับทักแชทได้หรือว่านะครับส่งที่อยู่มาได้เลยนะครับผม นะครับ นี่นะครับเข้ามาบริการนะครับผม
เดี๋ยวเราจะ จัดการ
ก็อยากจะฝากไปถึงน้องๆนะครับ ที่ว่าบ่ค่อยเก่งหลายนะครับ แต่ว่ามองไปยังคนที่เขา เฮาก็เก่งได้คือกันครับคันเฮาตั้งใจนะครับ ผมบ่ว่าสิอาชีพใดสาขาใดนะครับเฮาก็สามารถที่จะเป็นประโยชน์นะครับ ผู้คนได้นะครับ หลากหลายนะครับ ผม บ่ต้องน้อยเนื้อต่ำใจนะครับสำหรับไผนะครับเฮามีประเทศเฮาอยู่นะครับเฮาบ่ต้องไปเป็นทาสไผนะครับ เฮามีเสรีภาพนะครับนี่ครับผม ขอบคุณหลายๆนะครับก็ขอบคุณหลายๆนะครับสำหรับท่านที่ไว้ใจนะครับ ผมนี่ครับผม นี่ครับผมแกะสลักน้ำครับนี่ครับ นี่ครับผม โอเคครับผม สวัสดีครับผม สวัสดีครับผมพ่อแม่พี่น้อง